เผ็ดชิบหาย อืม อร่อยชิบหาย อร่อยลองกินดิ อร่อยมาก ขอตัวไปกินก่อนเด้อ เผ็ดด้วย หน่อไม้ อืม สภาพหลังจากกิน เผ็ดชิบหาย แสบท้องแล้ว เผ็ดเหรอ แต่อร่อย อร่อยไหม อร่อย แต่เผ็ด รสชาติต้องแบบนี้แหละแกงใต้อ่ะ แต่ฉันไม่ไหว
บินนี่น่าจะหมดใช่ไหม
อะไร
กระต่ายบิน
โอกระต่ายบินหมดแล้ว ยาท่าหมดแล้วนะ มาปวดท้องละพรุ่งนี้รับปวดละ ขอบคุณนะ เจนนี่สุดสวย เลิฟยู